ช่อง JK Jackie Channel สนับสนุนโดย Suzuki Carry Drive Your Dream รับส่วนลดพิเศษสูงสุด 30,000 บาท พร้อมผ่อนเพียงวันละ 222 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มวันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สวัสดีครับผู้ชมครับทาง JK Jackie Channel พาดหัวให้ตกใจสำหรับเรื่องของฟริมปงแบ็คขวาของลิเวอร์พูลตัวใหม่ที่น่าจะพักถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับอาร์เน สล็อตให้สัมภาษณ์เองโอ้โหเป็นประเด็นที่เอาละมีปัญหากองหลังแล้วในคลิปนี้เดี๋ยวจะสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์ สถานการณ์ของแบ็คขวาลิเวอร์พูลรวมทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่พลาด ทางด้านเอเซ่โดนอาร์เซนอลฉกตัวปาดหน้าไปมีตัวเลือกอื่นไหมบอกเลยว่าภายใน10วันนี้สเปอร์จะต้องหาเบอร์10หรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุก ซื้อมาเล่นกับทีมให้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ประเด็นข่าวอื่นๆเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมนะครับจับตาดูดีลไหนเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเชลซีพรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงท้ายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่พูดทุกๆวันนะครับตัวช่วยสำหรับแฟนบอลที่นอนดึกตื่นสายๆหน่อยนะครับ นี่เลย Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus ทอรีนและกรดอะมิโนนะครับผมก็ทดลองทานมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็รู้สึกสดชื่น มี energy ไม่ล้าไม่เพลียนะครับเพราะวิตามิน B รวม B1 และ B12 จัดมาเต็ม max ตามกฎของอย. Plus ทอรีนเสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาทนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผู้ชมครับ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที 15% เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด InnoJK15P โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดจับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ 2 ขวดขึ้นไปลดทันที 20% กรอกโค้ด InnoJK 20P ช่องทางสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ในคอมเมนต์เลยนะครับ คุณผู้ชมครับข่าวของอาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์นี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บ ที่ hamstring หรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาของ ทางด้าน กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับด้านหลังขาเนี่ยนะครับของด้าน เจเรมี่ฟริมปงนะครับก็ทีมแพทย์บอกอย่างน้อย14กันยายนหรือนานกว่านั้นก็คือหลังฟีฟ่าเดย์กลับมาโอ้โห นี่เป็นข่าวที่ ต้องบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลตุ้มๆต่อมๆอีกแล้วนะครับใครจะเล่นแบ็คขวาก็จะเป็นประเด็นที่พูดถึงกันต่อมานะครับเอาอาร์เนอร์ สล็อตเขาวิจารณ์ก่อน ให้สัมภาษณ์ก่อนนะครับ อาร์เนอร์ สล็อตบอกว่าทีมแพทย์เนี่ย บอกกับเขาระหว่างที่เล่นกับเกมแรกที่ลิเวอร์พูลเปิดตัวกับบอร์นมัธนะครับทีมแพทย์บอกว่า ดูลักษณะแล้ว hamstring หรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยครับของฟริมปงเนี่ยมีปัญหาแหละ ควรจะเปลี่ยนตัวออกนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการตัดสินใจของทีมแพทย์แล้วก็สล็อตเขาก็เลยต้องเปลี่ยนตัวออกถ้าคุณผู้ชมคงจำกันได้นะครับหลังตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลนำบอร์นมัธ 2-0 ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเพราะนำ 2-0 แล้วเปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนของเขาเนี่ยเขาส่งเอนโดลงไปนะครับส่งเอนโดลงไป เดี๋ยวเรื่องของเอนโดพักไว้ตรงนี้ก่อนนี่สล็อตเขาก็เลยให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ เขาบอกว่าเขาโดนแฟนวิจารณ์หรือแม้กระทั่งสื่อวิจารณ์เรื่องทำไมเปลี่ยนฟริมปง แล้วก็นำมาซึ่ง 2-1 และ 2 เท่านะครับเขาบอกนี่ไงเหตุผลเพราะทีมแพทย์บอกแล้วว่าฟริมปงเนี่ยดูแล้วจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ hamstring ก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคือการทำงานร่วมกันระหว่างทีมแพทย์กับทีมผู้จัดการทั้งสตาฟทุกคนก็เห็นตรงกันก็เปลี่ยนออกนะครับนี่คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นและตอนนี้ไงผลกระทบเห็นไหม ก็นี่ขนาดรีบเปลี่ยนตัวออกนะครับถ้าให้เล่นไปจนจบหรือยังไง มันจะมีผลเสียมากขนาดไหนอันนี้ฝากไว้คิดนะครับ คราวนี้เรื่องของเอนโดก็แน่นอนตอนนั้นนำ 2-0 ก็เปลี่ยนเอนโดลงมายืนแบ็คขวา ใน ช่วงปีฤดูกาลที่แล้วก็เล่นบ่อยแต่เล่นน้อยน้อยนาที5นาทีเรียกว่าเอนโด end game ก็พอมีนะครับ ทำไมไม่ใช้โจโกเมส โกเมสเพิ่งมาซ้อมได้2 session game time นะครับ game time หรือเวลาที่จะต้องเล่นเกมเนี่ย คืออย่างที่กระบวนการของ โค้ช นักฟุตบอลต้องมีแมตช์ต้องมีฟิตเนสส่วนตัวก่อนมีฟิตเนสส่วนตัวพร้อมแล้วก็มี match fitness ก็คือ game time เพราะฉะนั้น game time ไม่มีฉะนั้นสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับโกเมสคือประมาณ10นาทีแต่สุดท้ายเนี่ยพอมัน 2-1 ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนลงมาประมาณสัก16 17นาที ก็ น่าจะเป็นเวลาที่พอเหมาะแล้วก็ขยับเอนโดไปเล่นมิดฟิลด์ นั่นคือเหตุผลของโค้ช สล็อตทำไมไม่ใช้โซโบเล่น ทางด้านแบ็คขวาล่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะนั้น ประเด็นต่อมาก็คือแล้วใครจะเล่นแบ็คขวาสล็อตบอกว่าคอนเนอร์แบดลีย์ซ้อมแล้วเมื่อวานวันพฤหัสบดีคือเมื่อวานซ้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวซ้อมอีกวันศุกร์ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเสาร์ อาทิตย์อาจจะซ้อมเบาเพราะว่าวันจันทร์แข่งกับนิวคาสเซิล ก็มันก็มีความเป็นไปได้ว่า แบดลีย์จะเล่น ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับขณะที่ทางเลือกอื่นแน่นอนโจโกเมสถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็อาจจะได้เล่นแต่คงไม่เต็มเกมถูกไหมพอไม่เต็มเกมเนี่ยถ้า โชคดีคือแบดลีย์พร้อมลงอาจจะมีชื่อสำรองแล้วก็มาเปลี่ยนกันกับโจโกเมสโกเมสอาจจะเล่นสัก 50-60 นาทีอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นทางเลือกหรือโซโบสไลมาเล่นแบ็คขวาจำเป็น ก็อาจจะสอดคล้องกับแม็กลิสเตอร์ยืนคู่กับกราเฟนแบกกลับมาพอดี ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้มันต้องแก้ขัดอันนี้คือการแก้ขัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาร์เน สล็อตในการเปลี่ยนตัวฟริมปงเขากำลังจะบอกว่าผมไม่ผิดนะแฟนบอลไปโจมตีว่าเปลี่ยนทำไมฟริมปงแต่นะเปลี่ยนทำไมตอนนี้มันเฉลยให้ทราบแล้วนี่ไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะเจ็บ เพราะนั้นก็ <coughs> บอกเลยว่าเรื่องของงานโค้ชเนี่ยมันมีเหตุมีผลนะครับในการเปลี่ยนทุกคนก็พยายามจะ วิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็ไม่ผิดอะไรเขาก็มาตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูแล้วกันว่าแบ็คขวาจำเป็นของลิเวอร์พูลจะเป็นแบ็คขวาอาชีพอย่างโกเมสซึ่งเล่นได้อยู่แล้วหรือคอนเนอร์แบดลีย์หรือจะเป็นซูบอสไลคืนวันจันทร์ Monday Night ไปเยือนนิวคาสเซิลน่าจะมีคำตอบนะครับ มาอีกหนึ่งข่าวนะครับโอ้โหเอเบเรชีเอเซ่ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องสัญญาส่วนตัวการเซ็นการตรวจร่างกายแล้วก็การ ทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวมันก็ทยอยปล่อยออกมาเพราะว่าเอเซ่ไม่มีชื่อเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกให้กับคริสตัลพาเลซซึ่งพาเลซก็เอาชนะเฟเดริกสตัดนะครับ 1-0 ในเกมแรกของฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกในนัดเพลย์ออฟต้องเล่นอีกหนึ่งนัดนะครับถึงจะได้โอกาสเข้ารอบ ต่อไปนะครับของคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะฉะนั้นเอเซ่เนี่ย ตอนนี้ข่าวก็รอ ใส่เสื้อไอ้พวกที่ AI ใส่เสื้อปอใส่เสื้ออาร์เซนอลนะอย่าพึ่งนะคุณผู้ชมยัง จากสโมสรดีที่สุดบอกเลยครับเว็บไซต์สโมสรเนี่ย โซเชียลมีเดียของสโมสรทาง X ทาง Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเปิดตัวของเขาอันนั้นก็คือ Official อย่างเป็นทางการก็รู้กันในทีว่าเอเซ่เนี่ยย้ายมาอาร์เซนอลแล้วล่ะนะครับก็อยู่ในกระบวนการ สรุปให้มันดีลนี้ให้มันจบแบบสมบูรณ์แบบนะครับ คราวนี้ <coughs> ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าจะเล่นจะใช้เอเซ่ยังไงผมบอกเลยว่ามันมีแท็กติกเกมรุก ดูนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เขาต้องแย่งกับมาร์ติเนลลี่ เอเซ่โยเคเลสซาก้ามิดฟิลด์ก็แน่นอนไลส์โอเดกาดแล้วก็ซูบิเมนดี้ คราวนี้เล่นแบบนี้คือยืนชิดเส้น ความยืดหยุ่นของเอเซ่คือเขาสามารถตัดเข้าไปในเป็นเบอร์10นะครับก็เป็นแผนต่อมาก็คือเอเซ่จะยืนคู่กับโอเดกาดเป็นเบอร์10คู่เลยนะครับโดยขวาเนี่ยค้างซาก้าไว้ซ้ายกาลาฟิออรี่แบ็กซ้ายหรือไม่ก็ ลุยส์เกลลี่นะครับเติมขึ้นไปแต่ว่าผมเชื่อว่ากาลาฟิออรี่จะได้เล่นนี่จะเป็นอย่างนี้ครับเอเซ่โอเดกาดจะเป็นเบอร์10คู่ก็จะเล่นหน้าลาย ทีมพื้นที่แน่นๆ พวก low block ทั้งหลายซึ่งอาร์เซนอลมีปัญหาในฤดูกาลที่แล้วกับการเสมอ14นัดนี่แหละเพราะนั้นเอเซ่ก็จะเป็นตัวช่วยโอเดกาดตรงนี้เพราะนั้นนี่คือการสร้าง ความปั่นป่วนให้กับเกมรับคู่แข่งเมื่อเอเซ่ตัดเข้าไปข้างในเป็นเบอร์10นะครับแล้วกาลาฟิออรี่กับ ซาก้าทางด้านข้างนะซาก้าก็อาจจะเติม อาจจะขยับเข้ามาอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับมาทำให้กองหลังคู่แข่งต้องพะวงกับความสามารถเฉพาะตัวของซาก้าเอเซ่แล้วก็ทางขวาก็ค่อยเติมขึ้นไปอย่างทิมเบอร์แล้วก็จะมีลูกคอสมานี่เกมรับครับแท็กติกเกมรับเมื่อมีเอเซ่ก็คือจะสังเกตว่ามิเกล อาร์เตต้าจะเล่น 4-4-2 เมื่อ shape เกมรับสังเกตนะฮะเวลารับลงมารับในแดนเนี่ยก็คือจะใช้โยเคเลสกับโอเดกาดเนี่ยเป็นหน้าคู่ในการไล่บอลนี่คือเกมรับนะเอเซ่ทางซ้ายซาก้าก็ทางขวาคู่กลางก็เป็นไลท์ซูบิเมนดี้ก็เป็น 4-4-2 2 ชั้นแบบนี้นี่คือ แท็กติกที่คาดว่า จะใช้นะครับ ของทางด้านมิเกล อาร์เตต้าทั้งรุก shape เกมรุก shape เกมรับจะออกมาแบบนี้แล้วถือว่าการมาของเอเซ่เนี่ยโอ้โหมีคุณค่ามีคุณประโยชน์ให้กับอาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าอย่างมากนะครับคือมันมาเติมนะเข้าใจครับมันมาเติมในรูปแบบการเล่นที่ดีอยู่แล้วนะครับมาเติมให้มันดีขึ้นเดี๋ยวก็รอดูเพราะเกมแรกหลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลมันตัดสินที่เกมแรกก็นั้นก็จบละไม่ต้องเล่นละอาร์เซนอลโยคิเลสไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ยมันต้องดูกันยาวๆครับมันต้องดูกันยาวๆคืออย่างน้อยในเวลา12เดือนเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าโยคิเลสจะเข้าไหมกับระบบอาร์เซนอลมันผลงานมันจะบอกเองคุณผู้ชมนะครับ ประเด็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องสรุปข่าวซื้อขายนะโอ้โหเรื่องนิโคลัสแจ็คสันนี่ไม่มีชื่อแล้วก็ preview เชลซีนะครับคุณผู้ชม นี่เลยแต่ว่า ผมทานทุกเช้าเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเลยนี่คือ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus ทอรินและกรดอะมิโนนะครับ <coughs> ก็ทานแล้วนะครับ วิตามิน B รวม B1 และ B12 เนี่ยจัดไว้เต็ม max เลยครับตามกฎอย. พลัสทอรีนนะครับเสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาทผมบอกเลยช่วงหลังนี้แบบ มีนึกชื่อนักบอลที่ดังมากแต่มันติดอยู่ในหัวตรงไหนก็ไม่รู้พูดหลายคนก็เป็นนะตอนนี้เริ่มแบบเอ๊ะมันยังไงอยู่นะก็ต้องมีตัวช่วยแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมครับโปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที 15% เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด InnoJK15P โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดจับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ 2 ขวดขึ้นไปลดทันที 20% กรอกโค้ด InnoJK20P ช่องทางสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ในคอมเมนต์ คุณผู้ชมครับคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ Friday Night เวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเชลซีครับโอ้โหเป็นดาร์บี้แมตช์อีกครั้งหนึ่งของเชลซีโอ้โหกำลังสถานการณ์ ในเกมแรกนี่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับ ก็เอาแน่ๆคือตอนนี้นิโคลัสแจ็กสันไม่มีชื่อครับ นัดนี้ไม่มีชื่อเลย กำลังอยู่ใน ช่วงของการย้ายทีมนะครับสำหรับแจ็กสันก็ ทางด้านโค้ชอย่าง มาเลสกาเอนโซมาเลสกานี่เขาให้สัมภาษณ์เลย ไม่มีชื่อเนี่ย เรามีศูนย์หน้า2คนก็คือชาวเปโดกับเลมดีแลบก็เพราะฉะนั้นจากตัวสำรองเนี่ยถ้าเปโดชาวเปโดลงก็ดีแลบสำรองเพราะฉะนั้นแจ็คสันไม่มีชื่อข้อ2ก็อยู่ในช่วงของ การย้ายทีมก็นี่คือยอมรับตรงๆนะครับคุณผู้ชมยอมรับตรงๆเลยว่ามันเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ ทางด้าน มาเลสกาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นคืนนี้เนี่ยเวสต์แฮมกับเชลซีซึ่งแกรมพอตเตอร์เองก็บ่นนะครับว่าโอ้โห บอร์ดบริหารสโมสรเรื่องของการซื้อขายการเสริมทีมเนี่ย มันจะยังไงยังไงอยู่นะครับแล้วเกมแรกเปิดตัวโดนซันเดอร์แลนด์จัดไปแล้ว3ลูก โอ้หนักเลยนะครับก็เลยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เวสต์แฮมมีปัญหาโอ้ ทีนี้มาเจอเชลซีซึ่งก็เกมแรกเจอคริสตัลพาเลซเสมอ 0-0 ก็ยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเพราะว่าเชลซีเพิ่งกลับมาซ้อมเมื่อวันที่6สิงหาคม นะครับตอนนี้พูดง่ายๆว่านัดนี้ก็เหมือน pre-season ของทางนั้นเชลซีโอ้แต่ก็ยังดีที่ว่าในช่วงฟุตบอลสโมสรโลกเนี่ยได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแหละได้เห็นชาวเปโด มาเล่นนะครับ แม้ว่าเอสเซวาเนี่ยยังนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆของเชลซีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่มีแจ็คสันผมว่าตัดตัวจับตัวนี่เหมือนเกมที่พบกับทางด้านพาเลสแน่ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยโอ้ต้องมีการปรับเพราะว่านั้นโดนลูกคอสไป2ลูกแต่เชลซีไม่ใช่บอลทรงนั้นก็อาจจะรับมือได้ไม่ยากตัวผู้เล่นก็อย่างพวกลูคัสปาเกต้ายังเหมือนเดิมนะครับ นักเตะของเวสต์แฮมแทบจะไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับก็คืนนี้รอลุ้นกันนะครับทางโมนแม็กซ์ตี 2พรุ่งนี้ก็ติดตามเก็บเบื้องหลังกันนะครับว่าเชลซีจะได้3คะแนนแรกหรือไม่หรือจะเป็นเวสต์แฮมโอ้โหถ้าเอางี้ถ้าเชลซีไม่ชนะ ก็ข่าวดังแค่เสมอก็ข่าวดังแล้วถ้าพลาดท่านี่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันสนุกแน่นอนนะครับ เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฮร์รี่แม็กควายให้สัมภาษณ์ว่า มีข้อเสนอมาเมื่อช่วงซัมเมอร์นะครับเมื่อนัดแรกเล่นกับอาร์เซนอลเล่นไป10นาทีนะครับในช่วงท้ายเกม แม็กควายบอกว่า ทีมปฏิเสธข้อเสนอซื้อตัวแม็กควายก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับแล้วเขาเองเขาก็บอกว่าโอ้เขาไม่กลัวเรื่องการแย่งตำแหน่งกับมาไทเดลิกนะครับมาไทมาตายเดลิกอะไรเนี่ยนะฮะเพราะนั้นก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้นะก็แสดงว่าข่าวเรื่องแม็กควายกับทีมอื่นๆนะเป็นจริงนะครับคุณผู้ชม จากเรื่องแม็กควายครับท็อตแนมฮอสเปอร์เล็งใครเอาไว้ครับคุณผู้ชม ก็ จากข่าวที่เช็คมานะครับ ล่าสุดเนี่ยมันมีมิดฟิลด์ตัวรุกของ โมนาโก วัย 23 ปีนะครับเป็นนักเตะจากลีกเอิงโมนาโกครับชื่อว่า มักเนส อาคิอูเช่ อูชีอะไรเนี่ยแหละฮะก็เป็นนักเตะที่ถูกจับตามอง ครับก็เป็นข่าวอยู่ตอนนี้สื่ออังกฤษอีกคนหนึ่งก็คือนิโคลัสปาสนะครับจากโคโม นักเตะที่เชสฟาเบกาสดูแลอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องคิดได้ดีเพราะว่าถ้าโคโมจะขายพาสซึ่งเป็นมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย ก็ต้องมี sell on หรือค่าเงินส่วนแบ่งตามน้ำให้กับเรอัลมาดริดซึ่งเรอัลมาดริดเขามีสัญญาซื้อกลับและเป็นนักเตะของเขาที่ดึงมาแล้วโคโมไปใช้นะก็ คนนี้ก็เป็นเบอร์10นะครับคือตอนนี้สเปอร์หาเบอร์10หรือว่าไทเลอร์ดิปลิงของเซาท์แฮมป์ตันที่เลี้ยงเก่งๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะนี่คือ3คนที่สเปอร์เล็งอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เรื่องของข่าวซื้อขายอเล็กซานเดอร์อิซากมาร์คเกฮียังเงียบอยู่นะฮะ แต่ว่าแฟนหงส์ที่ติดตามอยู่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ตัดเสาร์ที่นี่ออกไป วันจันทร์ที่ 25 ก็จะเหลือ ตลาดนักเตะซื้อขายก็จะเหลืออีก 6 วัน 7 วัน 7 วันสุดท้าย โอ้ ผมว่ายากแล้วดีลนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นอ่ะ อย่าลืมนะครับ partner ของช่อง JK Jackie Channel ในเวลา 1 ปีกับ CBD นะครับตัวช่วยที่ทำให้คุณผู้ชมจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นี่เป็น dropper นะครับชุดเริ่มต้น dropper กับ gummy 3ซอง 1,990 ชุดแคปซูลกับ gummy 3ซอง 1,890 นะครับสั่งซื้อกันได้หรือปรึกษารายละเอียดต่างๆนะครับถ้ากังวลหรือมีข้อสงสัยใดๆทาง LINE @dipjackie และลิงก์นี่ในคอมเมนต์ของช่องของผมนั่นเองครับฝากไว้ด้วยนะครับสนับสนุน CBD เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ